รักไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ใจมันยอมฟัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ไหนอะ
เฮ้อ ไม่มา ยายโสดแกต้องไม่ทำตามสัญญาเลยปะ
ไม่จริงอ่ะเป็นไปไม่ได้เขาต้องมาสิลางสังหรณ์ฉันต้องแม่นเขาต้องมา
ไหนอะ
นี่ถ้าเกิดว่าแกอยากให้เขามาเนี่ยนะฉันว่าแกคงต้องไปเรียนไอ้คาถาเรียกปลาเรียกผู้ชายจากเจ้าเงาะซะก่อนแล้วอะ
เฮ้ย คิดจะเบี้ยวเหรอเฮ้ยคิดจะเบี้ยวอ่ะ
เฮ้ยนี่
ไปเลย
สุดแกจะโกงจีเหรอ
สุด
แกหนีอ่ะ
นี่ไง
ไม่ได้นะแกโกงแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ยายสุดหยุดโวยวายได้ไหมฉันไม่โกงหรอก
แล้วแกมานั่งทำอะไร
ฉันก็แค่ จะซับหน้าเผื่อมีคนมามุงดูอ่ะอย่างน้อยฉันจะได้สวย
ตอนแกหอนเนี่ยนะ
จำไว้เลยนะ
ใต้ตาใต้ตาใต้ตา
ว่าตายตายตาย คำไปเลยอ่ะ
หอนอีกดีเฮ้ย
เสียงยังเพี้ยนเลย
โอ๊ยไม่ได้อะไรมีเสียง
ครบ10 นาทีแล้วพอแล้ว
ครบแล้วเหรอทำไมเร็วจังเลย
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว นี่ยายสูตร ถ้าวันหลังเนี่ยนะ แกสังหรณ์อะไรอีกอ่ะ แกรีบบอกฉันเลยนะเว้ย ฉันจะได้พนันกับแกอีก
นี่ นางจีเนี่ยนะมันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกมันก็แค่อยากจะให้แกล้างตาบ้างก็เท่านั้นเองอ่ะ
อุ๊ย แหมพอพูดถึงล้างตาเนี่ยนะหมอตาก็มาพอดีเลย
เซอร์ไพรส์ นี่สำหรับคุณครับ
ฮะ
นี่ คุณหมอคงรู้ว่าแกกำลังเจ็บตาอยู่ก็เลยเอาผักบุ้งมาให้
อันนี้คุณสุดกำลังเจ็บตาอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โหไม่น่าเชื่อเลยอะว่าผมเจ้าของให้คุณได้ถูกเวลาพอดีเลยนี่ครับผักบุ้งจีนครับช่วยให้เจริญอาหารเป็นยาบำรุงแถมยังช่วยบำรุงท่ายต่างหากนะครับและแต่ถ้าเจ็บตาต้องนี่เลยครับผักบุ้งแดงครับรับรองหายเจ็บทันตาเลยครับ
สุด แกกินเลยไหมเดี๋ยวฉันป้อน
ไม่ต้องฉันไม่ใช่เต่า <laughs> ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่เอาของที่มีประโยชน์มากๆมาให้สุดนะคะ
<laughs> ผมดีใจนะครับที่คุณสุดชอบนะ
วันหลังเอามาอีกนะคะ
<laughs> อ้อ แต่ว่าวันนี้นะครับผมไม่ได้แค่เอาของมาให้คุณสุดอย่างเดียวนะครับ ผมจะพาคุณแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไปเลี้ยงฉลองที่ย้ายเข้าบ้านใหม่นะครับ
โอ๊ยคุณหมอใจดีที่สุดใน3โลกเลยค่ะ งั้นสุดอยากกินสเต็กค่ะทานสเต็กกันนะคะ
<laughs> เนื้อสัตว์เนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ <laughs> แล้วผมเนี่ยจองโต๊ะที่ร้านอาหารเวียดนามไว้แล้วด้วย <laughs> ทานผักเยอะๆเนี่ยกระเพาะลำไส้ปลอดภัยดีนะครับ
ก็ดีเหมือนกันนะ
ก็ได้ค่ะ
แต่ฉันไม่ไปนะ
อ้าวทำไมอะจี
ก็ฉันอยากกลับไปอ่านหนังสือสอบมากกว่า
โถจีแค่ทานข้าวเย็นแป๊บเดียวอ่ะมันคงไม่ทำให้เวลาอ่านหนังสือแกน้อยลงน่ะ
สำหรับคนเรียนเก่งอย่างแก มันก็คงไม่สำคัญมาก แต่สำหรับคนที่เรียนไม่เก่งอย่างฉันน่ะมันสำคัญมากมายมหาศาลเลยแหละ เอานะพวกแกไปกินกันเถอะไม่ต้องห่วงฉัน ขอบคุณคุณหมอนะคะที่ชวนแต่งานนี้จีขอบายดีกว่าค่ะ <laughs> ไปแล้วนะ
แกอะ
จี
จีอะ
อ่านอยู่นั่นแหละ
คุณครับคุณ คุณครับ คุณครับ
คุณ
แดนเทพครับ คุณล่ะครับ
ก็คิดดูสิว่าเราเรียนที่นี่มาเกือบ4 ปีแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่เคยเจอพ่อหนุ่มรูปหล่อคนเมื่อกี้เลยอะ แต่พอเขาเจอไอจีปุ๊บเขาก็มองไอจีด้วยสายตาที่แบบตกหลุมรักปั๊บ ถ้าไม่เป็นเพราะพรหมลิขิตบันดาลชักพาแล้วจะเป็นเพราะอะไรยะ
คุณ คุณ คุณครับ
ค่ะคะก็ชื่อ ฉันชื่อจีรินค่ะ
อ๋อคุณจีริน ผมกำลังจะไปหาคุณที่ตึกอยู่พอดีเลย
เขาเรียกว่ารักแรกพบอย่ะ แล้วฉันก็มีลางสังหรณ์มากเลยนะว่าเย็นเนี้ยเขาต้องมาหาแกที่คณะแล้วก็จีบแกเลยอะ ฉันไม่ได้เพ้อเจ้อและฉันก็เชื่อมากด้วยว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจริงตามที่ฉันสังหรณ์
ถ้าเย็นนี้ คนคนนั้นเขามาจีบฉันจริงฉันจะยอมไปเห่าหอนหน้าตึกเป็นเวลา10 นาที แต่ถ้าเขาไม่มา คนที่เห่าหอนต้องเป็นแก ฉันไปก่อนนะคะ
เอา ไปไหนครับ ให้ผมไปส่งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับเองได้
ยังไม่ทันจีบ ก็เขินหนีไปซะละ อย่างเงี้ยไม่ยาก
เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอเช้าเจอเย็นอย่างเงี้ยพี่ว่าเราต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่เลยอ่ะ
คนกำลังเหนื่อยอะพี่อย่าเพิ่งแซวได้ป่ะ
โอ้พูดได้ดีๆอ่ะทำเป็นหยิ่งใส่งอนแล้วนะไม่พูดด้วยแล้ว
เหลือเกิน
ก็แก
พัด หายไปไหนมาลูก รู้ไหมว่าลุงเป็นห่วงจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยฮะ
ไม่รู้ครับ
นั่นสิ พัดจะรู้ได้ยังไงล่ะ ลุงนี่ถามอะไรไม่เข้าท่าเลยนะ
ตอนที่นั่งรถมานะคะก็สอบถามแล้วอะค่ะก็บอกว่าคุณเจนนี่ชวนหนีออกจากบ้านไปตามหาคุณพงษ์ค่ะ
ก็ พัดคิดถึงพี่พงษ์เลยครับ
เอานะลูกนะลุงเข้าใจนะลุงเข้าใจ
พวกเราขอโทษด้วยนะคะที่ดูแลคุณพัดไม่ดีปล่อยให้คุณพัดหนีออกจากบ้านไปได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลัวแล้วนะคะเพราะว่าพวกเราสั่งห้ามไม่ให้คุณเจนนี่กับคุณก๊อฟเข้ามาเล่นในบ้านนี้แล้วล่ะค่ะ <laughs> รับรองนะคะคราวนี้ไม่มีใครพาคุณพัดออกจากบ้านได้แล้วล่ะค่ะ
ครับ เข้ามานี่ปล่อยหมากัดนะครับ
คิดอะไรตื้นๆไปหรือเปล่าฮะ ตาพัดไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วถ้าไม่มีเพื่อนมาเล่นที่นี่ตาพัดจะเล่นกับใคร
แล้วถ้าปล่อยให้มันเล่นแล้วก็มาพาคุณพัดหนีออกจากบ้านอีกแล้วคะ
แก่จนหัวงอกขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าระวังคนที่มีอายุเท่ากับเด็ก10 ขวบไม่ให้หนีออกจากบ้านได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะ หัวเราะอะไร
คือหัวเราะสิครับเพราะว่าเรื่องหัวงอกออกไปนี่ไม่มีผมไม่มีงอกก็เลยไม่ต้องออกไงครับ
อยากออกด้วยไหม
อ๋อไม่ครับ
ไปเลย ไปตามกอล์ฟกับเจนนี่บอกให้กลับมาเล่นได้เหมือนเดิม
คือ ครับ
ค่ะ
แกไปตามเจนนี่
รู้แล้วนะ
ฉันจะไปตามก๊อฟ
มีเพื่อนกลับมาเล่นเหมือนเดิมแล้วนะ ไม่เหงาแล้วนะลูกฮะ
ครับ
ดีไหม
ดีครับดีครับ
ไม่ได้ เยอะ
ช่วยคุณไม่ได้